เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 2 ส่งหนังสือเชิญพบพนักงานตรวจแรงงานแก่นายจ้าง ตามหนังสือประสานของสรพ.10 ขอความร่วมมือส่งหนังสือเชิญพบ ตามภูมิลำเนาของนายจ้าง ณ อำเภอชุมพวง จังหวัดนครราชสีมา และเข้าตรวจผลการปฏิบัติตามคำสั่งจังหวัดนครราชสีมา เรื่องมาตรการควบคุมป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ของบริษัทสหมิฟู้ดแพน 2 จำกัด อำเภอขามทะเลสอ จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งบริษัทได้ปฏิบัติตามคณะกรรมการควบคุมโรคจังหวัดนครราชสีมา โดยมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องระดับอำเภอและตำบล เข้าไปควบคุมกำกับอย่างใกล้ชิด เจ้าหน้าที่กลุ่มงาน 1 ประชุมแผนปฏิบัติการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครราชสีมา ภารกิจการรับคำร้องประจำวัน งานนิติการ นายจ้างมารับทราบข้อกล่าวหาตามพระราชบัญญัติความปลอดภัยจำนวน 1 ราย ให้คำปรึกษาข้อกฎหมายแรงงานแก่ลูกจ้างจำนวน 2 ราย และรับคำร้องคร.7 จำนวน 4 ราย ทั้งนี้จะรีบดำเนินการให้เสร็จสิ้นโดยเร็ว
เศรษฐกิจก้าวไกล นายจ้างอยู่ได้ ลูกจ้างอยู่ดี แรงงานน้องพี่